สัปปายะตรงนี้จึงเป็นศาสนสถานที่ เทวดาหนุนบุญช่วยมาโดยตลอดขอคุณพระศรีรัตนตรัยมีพระพุทธเจ้าเป็น เป็น เป็นที่พึ่ง พระธรรมเป็นที่พึ่งพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง พระพุทธ เป็นผู้นำ พระธรรมเป็นแผนที่พระสงฆ์เป็นผู้ชี้ชีวิตของพวกเราก็จะมีความสุขสว่างไสว มีความเจริญรุ่งเรืองในฐานะที่เรายังมีชีวิตอยู่จะได้มีชีวิตที่สมบูรณ์พูนสุขไปด้วยคุณธรรม ขอบุญบารมีที่เราทางสร้างธรรมนี้จงไปถึงเจ้าภาพผู้ได้รับ สนับสนุนให้พระสงฆ์ได้ก้าวไปอีกระดับหนึ่ง ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดอันไม่เหลือวิสัยไม่ผิดคลองคลองธรรม ถึงได้พึงถึงได้ไส้ขอสิ่งนั้นๆจงปรากฏแก่ท่านทั้งหลายโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ท่านเจ้าภาพที่กล่าวมาและผู้สนับสนุนพร้อมไปถึงอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านด้วยขออนุโมทนาบุญมาณโอกาสนี้เป็นอย่างยิ่งขอให้ท่านจงมีความสุขสมปรารถนา คิดสิ่งสิ่งใดเห็นธรรมนำตนพ้นทุกข์มีความสุขสถาพรตลอดกาลนานเทอญ
สาธุสาธุ สาธุ
โอกาสนี้ขอกล่าว สัมโมทนีกถาเพื่อเป็นปฏิปทานิดหนึ่งเนื่องจากว่าในเย็นวันนี้ จะได้ฟังธรรมจากหลวงปู่แก้ว ซึ่งสมณศักดิ์อย่างไรนั้นก็เดี๋ยวท่านจะเรียนให้ทราบ คณะสงฆ์ได้ทำโครงการลองจาริกธุดงค์ดูทดสอบมาตลอดแต่ว่ายังไม่เอาจริงจังแต่ไม่ได้เยอะ ออกจาริกตั้งแต่ เริ่มต้น เดือนธันวาคมซึ่งก็ จาริกจากนครพนม มาถึงที่นี่กับวัดทับตะคอจะตรงกัน การจาริกครั้งนี้ไม่ได้มีวัตถุประสงค์อะไรมากนอกจากอยากให้พระสงฆ์ได้ฝึกฝนอบรมบ่มนิสัย ในความเป็นพระสงฆ์ดียิ่งขึ้น ก็มีพระสงฆ์สมัครเข้าไปอบรมโครงการนี้ก็ประมาณยี่สิบห้ารูปแต่ว่าท่านป่วยกลางทางบ้าง สุขภาพไม่ดีบ้างขอกลับก็ได้ที่มอบวุฒิบัตรให้ในวันนี้ การจาริกครั้งนี้พระคุณท่านได้มีความอดทนอดกลั้น ทำให้เห็นคุณค่าของชีวิตความเป็นสงฆ์อย่างที่สุด รอยเท้าเหยียบมาแต่นครพนม วัดหลวงปู่แก้วจังหวัดนครพนมมาถึงวันนี้ ห้าร้อยแปดสิบเก้ากิโลเมตรถ้าคิดเป็นเก้าไม่รู้กี่ก้าวถ้าคิดว่าเป็นการเหยียบวัฏจักรที่คนเกิดแล้วตายแล้วตายอีกในแผ่นดินนี้ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติท่านก็ได้แผ่เมตตา ให้กับ สรรพสัตว์ทั้งหลายเรื่องโปรดสัตว์โปรดให้ท่านได้ผุดได้เกิดโปรดให้ท่านได้มีความสุขทั้งคนเป็นทั้ง เบื้องล่างและเบื้องบนประคองชีวิตประคองพระธรรมวินัย พระอย่างนี้พุทธศาสนาชอบพระพุทธเจ้าชอบแต่จะมีอีกสักกี่ครั้งกี่รุ่นก็ไม่รู้แต่ก็ได้ทำอย่างนี้ เป็นองค์ที่ 52 แล้วก็มาสร้างศาลาเพื่อจะรองรับพระเถระ เรียกว่าตรงนี้เป็นพุทธศาสนสถานแห่งหนึ่ง ไม่ใช่วัดไม่ใช่บ้านแต่เป็นของส่วนรวม ซึ่งอาตมาก็รู้เรื่องในโครงการตัวนี้มาเป็นที่ปรึกษาโครงการมาโดยตลอด พอถึงจุดนี้ก็เลยให้โยมจัดสถานที่ต้อนรับตรงนี้เพราะว่าจะไปต้อนรับที่วัด ก็ดูว่าจะมีน้อยจะนำญาติโยมปฏิบัติธรรมก็ดูว่าจะไม่เพียงพอ แต่คำว่าสนับสนุนส่งเสริมนี่ภูมิใจมาก พระสงฆ์จะเดินได้ด้วยท้องจะเดินก้าวไปได้อย่างสง่างามก็ต้องมีการหนุนเสริม วิถีทั้งโยมทั้งวิถีทั้งพระ ทำให้เราถือว่าพุทธศาสนานี้ยังมีอะไรดีอยู่ยังเป็นที่พึ่งแก่กันซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นในจุดตรงนี้ก็เลยมาอาศัย ใบบุญของคุณโยม ทั้งสองและก็ญาติมิตรพี่น้องก็ได้นิมนต์พระเถระตั้งแต่ ลำพูน นครพนมสุรินทร์ ที่คุณโยมได้เคารพนับถือมาโยมมาบกพร่องบ้างไม่เหมาะสมบ้างไม่ดีงามบ้าง หรือให้มองเสียว่าเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าอาตมายอมรับว่าพระสงฆ์จะมีสองประเภทประเภทขาดกับประเภทเกินเฉลิมฉลอง ศรัทธา ก็คือการเฉลิมฉลององค์พระองค์ใหญ่เบิกพระเนตรและว่าฉลอง ที่ได้มีศรัทธาสร้างขึ้นมาแล้วสีนี่ผมจะมีสีมอง
จากอินเดียครับ
โอ้หลวงพ่อดีแท้รู้ใจผมนี่
ถือว่า บุญหนักสักใหญ่
ติ ภุมมาจายันตุเทวาจลา ติทันตาสันติกิยังมุนิวามัสวนกาโร อะยัมพัทัน ตา
ทั้งก็เก่ง เพียงน้อยใหญ่ ทั้งพ่อผู้ฤาษีร้อยแปดผู้มีฌาน จงมานานมาช่วย ด้วยเถิดนา
มังคลมุตตมัง
ปาหุสาจาร
จะเสงปัญจวินโยจะสุเสกิโตสุภาสิตาจยาวาตัมมะกลมุตตมังอารติวิรติปังปามัจจปะจนิวันโต จะสัตตุเทจะกตัญญุตากัมมังคลมุตตมังตโพจะพรหมจริยันจะอริยสัจจานะสาวกาเอเตสุทินานิมหาภรานิอิธัมปิสังเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโห ปันตาอมตะมิไคหรัตทางมุทานิพุจิงพลชมานาอิทังปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทิอุณานาเพียสระโคโมสิกากตาเม รักขังกตาเมระหันดาเพลิงกิเลสเพลิงทุกสิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังภะคะวันตังตามผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนัมสสา มิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรมกราบ ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ตัง อิติสัทโธอาภุกโต ก็อิติสัทอันนามของแล้วอย่างนี้ว่า อิติปิโส ภะคะวา
ผ้าคลุม
ในพระศาสนา
อนุโมทนาสาธุกับเจ้าภาพผ้าคลุมไหล่ทุกๆท่านนะคะ
ของพระศาสดา
อันนี้เจ้าภาพ
พุ ทธังเม
อันนี้เป็นย่ามเนาะพี่เพน
วันธ มา เน
อันนี้ย่ามค่ะย่ามย่ามย่ามก็กำลัง
นะยังปุญญา ปสุทังบิชา
ค่ะ นี่ชื่อเจ้าภาพเราก็เตรียมไว้แล้วนะคะเดี๋ยว
ข้า พระเจ้าผู้ไหว
เดี๋ยวเราแพ็คใส่ซองแล้วก็ใส่ชื่อเจ้าภาพ
พระพุทธด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็เทกุกัมมังปะกตังไม่จึงทงล่วงเกินอันนั้น
กำลัง
ตัวภะคะวะตาธัมโม พระธรรมเป็นสิ่งที่พระผู้มีพระ
ชื่อเจ้าภาพใส่ไปในผ้าคลุมไหล่นะคะแล้วก็
อากาลิโก เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้ดี ธัมเมปตังมยายังใน ในพระธรรม สังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้ว นี้คือ จัตตาริปุริสยุคานิอันตปุริสบุคลา คู่แห่งบุรุษสี่คู่มีพระภาคเจ้า อาหุนายโย เป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา อาหุโนสัมภพานินังสารนังเขมมุตตมัง พระสงฆ์ มิตาสิเรนัง ข้าพเจ้าไหว้พระสงฆ์หมู่นั้น อันเป็นสังโฆเมสรนังวรัง สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีสุสานสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าเพื่อ ปุญญังปัสสุตังอิทา ข้าปฏิอันตรายาเมมเหสุงตัสเตวัง ได้มีแก่พระนาอุปัจจยาคุณุตตรา อาจาริโยปะการาจมาตาปิตา หลังจากที่
ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด คณะสงฆ์อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครจากจังหวัดนครพนม มุกดาหาร ยโสธร มหาสารคาม บูรณ์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลเป็นนิจเทอญ ขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลกจงปกปักคุ้มครองรักษาท่าน ให้พ้นภัยพิบัติอันตรายทั้งปวงขอให้ท่านจงมีอายุวรรณะสุขะภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติทุกสิ่งทุกประการทุกประการเทอญให้ไว้ณวันที่ สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด พระครูวรธรรมทัศน์เจ้าคณะอำเภอหนองบุญมากประธานโครงการโพธิยามูเลสัก
กยานังนันทิวัต
ยา อาพารูปต่อรูปต่อไปพระบัณฑิตาไพฑูรย์
โน เอวังต วังวิชโย
ฉายาโสภณ
โห
สีโล
อิชยานสุชยมังคะเลอปรา
พระณรงค์
ชิตปันลาวิโกคะเร
ตัง อาจารย์ณรงค์
อภิเสเกสัมภพุทธานังอาคัมปัตโตปโมตังสุ
พระประโยชน์ ปิยธรรมโม ฉายา
ทิตังสุข
ฐานาวุโธ
โนสุโมโต
อาจารย์สุทัศน์
จะสุยทางพระมจาริสุปทา
พระรองศักดิ์ ฉายา
กินังกาย
ขันธสาโร
กรรมังนันทิวันตโนเอวังตวัง
พระเกียรติศักดิ์ กิติ
วิชโย
รัตโน
โหอิชยาน
อาจารย์ พระประหยัดปพังกโร
ทิตปันลังเกสีเสป
พระ
ทวิโกคะเร
อภิชาติ
อภิเส
วรธรรมโม
เกสัมปพุทธานังอาคัมปัตโตปโมทติสุนาคาตังสุมังค
พระเอ สุจิตโต พระ
ลังสุปาตังสุ
ปัญญา พระ
โตจะสุยทาคินังกายกรรมัง
ชวลิต พระบุญนาค
วาจาปทาคินาปทา
จารุ ธรรมโม
คินานิกัตตวานลพันตเท
พระแก้ว
ป
กตะทีโป
ทาคิเนชยา
เจนสิทธิ์
คะเลอปราชิตปันลังเกสีเส
เจนสิทธิ์ สามเณรสิงหาเจนสิทธิ์
ปทวิโกคะเรอาคาปัตโตปโมทติสุนาคาตังสุมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโกคะเล
เจนสิทธิ์ และ พระบัณฑิตปัญญาวุฒโธนะ พระบัณฑิตปัญญาวุฒโธ นิมนต์
อภิเสเกสัมภพุทธานังอากจสุยทางพระมจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมัง
พระแก้วกตะทีโป ครับรับแทนก่อนก็ได้ โยมวีรวัฒน์นะรัตนนทวัฒน์นะโยมบุญส่งนะที่ติดตาม คณะพระสงฆ์จาริกธุดงค์
ถวายภัตตาหารเช้านะคะ ก็จะมี กะเพรา ไข่ดาวค่ะ
เพชรระวังเนี่ยใช่
ก็เดินบิณฑบาตที่ หมู่บ้านหนองไผ่ เดินโปรดญาติโยม ที่บ้านหนองไผ่นะคะ
โอ้ได้ยี่สิบบาทอีก
สามวันสามคืนโมทนาสาธุด้วยเด้อยาย
เดี๋ยวใส่บาตรก่อน
นิมนต์พระคุณท่านนะครับที่ อยู่ในบริเวณนี้ครับนิมนต์นำบาตรมาเลยนะครับ
โต๊ะจะไปนั่งหน้าพระไม่ได้ไปพูดสะดวกนั่งเก้าอี้เลยจะได้ จะได้พอให้พรโยม
เช้าพระ มาจากบิณฑบาตโปรดญาติโยมในหมู่บ้าน กำลังกลับมา กำลังรอใส่บาตร
ปลาแดกบองค่ะปลาแดกบองพริกเผา ปลาร้าบอง
ได้เป็นผลไม้ถวาย
อยู่แล้วเนาะ ยกไปทำบุญ มากมาหลับดัตยาภา ก็ขออนุโมทนา ปริปุเรติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุ สัพเพปุเรตุสังกปาสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขีติ สีเลสเนจังพุทธาปจายเนหิปุญญังปัสสิวะสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมา
มิยาตราจะเมภวิสตินวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ
วาอิมาสกายาสวิทยายาปนายามิหิสุภารัต ธรรมจริยานุกหายาอิติปุรานันตเวทนังปัจจหังคาเวนวันตเวทนังโอปาเตสามิยาตราวเมววิสันติอนวัตตาสัพพะสุวิหารโรจาติ
มังเมคิมิสันตุทะเลวเรนตุสังตั้งใจของญาติโยมวัดโลกบุญเอสเนจังกาปจายโน
สาธุ อายุวันโนสุขังพลัง
ตั้งให้ดีนานเดี๋ยว ภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่แล้วอย่างนี้ว่า อิติปิธรรมใดเป็นสรณะอันโสวธรรมโมเมสัมมิกิสโร ข้าพเจ้าเห็นชาติของพระธรรมพระธรรมเป็นนายมี อิสระเหนือข้าพเจ้า ธัมโมทุกขัสสะคาตาจวิทาตาจหิตัสสเม พระธรรมเป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้า ทาราจะอินทราจะ
แถวนี้ฉันข้าวต้ม
จา สัพทุกขายทุก หันหน้าไปหาทางโยมหน่อย อันนี้นะก็ขออนุโมทนานะโยมเนาะ อันนี้ก็คือชุดที่สวดมนต์นี้